หอมแดง หล่อไอเล่นบนนี่หอมแดง
หอมแดงก็ เป็นจังสันละหน่อย คิดดีแล้วนะพี่กระเทียม ตลอดระยะเวลาที่หอมแดงอยู่กับพี่กระเทียมมาจนลูกสาวหอมแดงใหญ่เป็นสาว พี่กระเทียมไม่เคยเห็นเอียงให้หอมแดงรู้สึกสบาย เฮ็ดให้หอมแดงรู้สึกมีหน้ามีตาไปให้บ้านเลย
หอมแดง เป็นอย่างคือบอกจังสันละ ผิดผิดคิดไปเดี๋ยวได้ลา
กันนี่แล้ว
ภาษาเงินซื่อ มันเห็นให้หอมแดงเปลี่ยนไปบันนี้ทีลา ผิดผิดคิดไปเดี๋ยวได้คำเมียพี่
สมือนี่บอกพี่กระเทียม เขามาหักนั่นน่ะ มันบายเขาไม่ได้หรอกพี่กระเทียม
หอมแดง เป็นอย่างคือว่าจังสันละครับ
หอมแดงน่ะ พอชีวิตที่ดีกว่าแล้ว หอมแดงก็จะเป็นต้องมาทนทุกข์ทนยากทนลำบาก อีงาน ไม่หยังล่ะ อยู่แล้วกันมาตะโดนบ่เคยคิดจะไปขอไปแต่งหอมแดง
เป็นอย่างนี้นะ
ภาษายาเด้อบ่เป็นแม่เด้อ
หอมแดง เพียงแค่เงินเท่านี้ที มันเห็นให้เมียหักของพี่นะ ลืมหอดสัญญา ลืมหอดความหัก มันบ่แม่นมันบ่หอมแดง
ภาษาเงินสมี แม่เรามันภาษาเงินสมีแม่ มึงมีปัญญาหายกูบ่
แมน
หอมแดง เป็นอย่างเธอคือบอกที่สี่หอมแดงเนี่ย เธอเห็นบ่ ลูกของเธอ เด็กน้อยตาดำๆบ่หูเรื่องหูเล่าเลย ใส่หลักความหัก ใส่หลักคำสัญญาของเธอหอมแดงเนี่ย
นี่บ่ อีน้อยๆดำๆนี่บ่ลูกมึง ภาษาลูกผู้เดียวกูก็ตามได้เว้ย
หอมแดง
เลือดก้อนเดียว กูไม่บอกยังไงก็ได้ กูไม่จำเป็นต้องมีมันกับมึงก็ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะหอมแดง
บ่หยุด
ตบเลย ตบเลย แบบนี้ได้จังไหนฮะ ใส่เธอว่าสิไปหาเงินมาใส่หนี้ ใส่เธอว่าจะให้คุณภาพชีวิตครอบครัวดีขึ้น เราเป็นอย่างที่เป็นจังซี่ เราบอกว่าลังขี่นกคนนั้นมันเป็นไผฮะ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ มึงไม่เป็นย่าซ้ำเขาบ้าง มึงให้ในกูได้ซ้ำไปได้ซ้ำเขาบ้าง สิบปีที่กูอยู่น้ำมึงมานี่ มึงให้กูกินเขากันหน่อย
หอมแดง
มีแต่ปนปลามีแต่ปิ้งปลา จนหน้ากูจะเป็นปลาอยู่เลย ต่อไปนี้นะชีวิตกูนี่ไม่ต้องมีมึงเลยก็ได้
หอมแดง ก็แม่นที่ ไอ้มันคนถูกเนาะ มันสิไปเฮ็ดให้หอมแดงนั้นมีความสุขได้จังได
อย่ามาแตะต้องตัวกู เราจะได้ละแม่ แต่ไปกี่ทุกอย่างแม่ไปอยากมีแม่เบื่อแม่อยากกินพิซซ่าพุ่นน่ะ
สลี เมื่อเฮาหักกัน ทุกอย่างคนไหน เฮาก็สิอยู่นำกัน สู้ไปนำกันโมเมนที่หอมแดง
มื่อนี้ก็จะมาสิมาเว้าดีๆแล้วเนาะพี่กระเทียม นี่ก็คือ มิสเตอร์ดอก แฟนใหม่ของหอมแดงไง เพื่อเลี้ยงดูหอมแดงดี ดี ให้กินแต่สเต็กให้กินแต่พิซซ่า ไม่ได้กินปลาแดกปลาร้าคือนักพี่กระเทียมหรอก ปลาแดกปลาร้าอยู่ที่ไหนั่นสุกแอปไปกินเองกูบอกกิน
นี่เป็นมึงเลือกเจ้าของเนาะ
ได้
มันสิไปนั่น
ในเมื่อเธอกล้าเฮ็ดจังซี่ อ้ายกับลูกกับอีแม่ สิหนีไปจากชีวิตของเธอ
นี่เลย
สักมือหนึ่ง เธอสิรู้ ว่าแห้งของเงิน มันสู่ความหักบ่ได้ แล้วพี่สัญญา พี่กับลูกสิบ่ไม่เธอเห็นหน้าอีกต่อไป
ดี
เธอจะไม่อีหอมแดงคนซัว
แม่มันตีหอมแดงแม่
กูอดมาโดนแล้ว มึงกล้าเฮ็ดจังซี่ ไปเลย มึงพาผัวฝรั่งของมึงเนี่ยหนีไป ไป
ไปแท้ละ
มาทางไหนไปทางนั้น
เชิญเลย มึงอยู่ขี่ทุกขี่ยามกับแม่มึงกับลูกมึงนี่ล่ะ
เออ
ซัวมาเป็นครอบครัวของกู ลูกตาดำๆก็มาเป็นลูกกูภาษาเงินมาเดียวกูเป้งออกย้ำได้ก็ได้ ไปซื้อสุขีทุกกาขี้เดีย
ไป
ไปเลย
มึงหนีจากบ้านกูไปอีหอมแดง
เย็นๆลูกนะ
หอมแดงไปจากผมเลยครับแม่
อยู่น้ำกันนี่ละลูกอดเอา อดเอาเด้อลูกคำเด้อ
เฮ็ดจังไดเลยครับแม่
หนามันคือจะต่อรถนี่ปล่อยมันไป
ตอนนั้นก็สิ
ว่าเป็นลูกพญาแหลมแจ้งหนาเครื่องเดียวนะจะไปอ่อนซ่อนมันผู้หญิงผู้อื่นไม่อยากกับลูกนะเดี๋ยวแม่หาให้เดี๋ยวแม่หาให้ ผู้ใดมันสิไม่กินปลาแดกนะเดี๋ยวแม่หาให้
อยู่สำใดเฮาก็กินสำนั้นแหละเนาะครับแม่เนาะ
เออ
อีหอมแดงมันไปได้ผัวอยู่พัทยา ผมก็ว่าสิลงไปพัทยาคือกันล่ะครับแม่
สิไปหาเอาหยังล่ะ
มันสิไปหาเอาผัวคือกันล่ะแม่ มันได้ผัวฝรั่งแม่
มันสิไปเอาคือมันสิ
คอยอดก็สั่งคอยอิจฉาบอกว่าหันกันรอ รอ
ไอ้กระเทียม
ไปนั่งล่ะ
เป็นอย่างท่านเนี่ย
เอาไปเอามามึงไหนมึงไหนแม่ทั้งสองคน
ไอ้กระเที ทียม
เป็นอย่างอีก
ไอ้กระเทียม
โอ้ยมันไงมันหนีได้ละแม่
หอมแดงไอ้กระเทียม
โอ้
ไอ้กระเทียมแม่
ย กูว่าแขนลอยมันเป็นพัทยาไปเอาผัวฝรั่งนอนกูจะแบบหาผัว
อีแม่ มาแม่แม่ บอกว่าเรามันที่หอมแดงไปกลางทาง
ดี
ไอ้กระเทียม
บักฝรั่งมันถิ่มเพื่อไปกลางทาง
แม่จังไหนล่ะแม่
เอามาสร้างวาเถอะเนาะฮะ
ไงลูกขอนะลูก
ห่วย มันถิ่มเธอละไปบักฝรั่งนั่นน่ะ
มันทีมแม่
ถิ่มอีหลีตี
มันทีมหอมแดงไปบอกข้อสอบ
ตี
พี่กระเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหอดบอกข้อสอไปตอน
มันหอดแล้ว
มันถิ่มมึงเหรอเป็นบอ
มันมีผัว
มันมีผัว มันเป็นรับหรือเป็นลูก
พี่กระเทียมหอมแดงมาตั้ง หอมแดง
มันถิ่มแล้ว
พี่กระเทียม
แสดงว่า
ไม่หยัง
บ่เป็นรับก็เป็นลูกข่อยมีรุ่นนี้นี่แม่
โอ้ยมึงมีสิทธิ์น่ะ
ข่อยก็มีสิทธิ์แม่เบิ่งกันเด้อข่อยสิไปเอาบักฝรั่งมันสิไปก่อนข่อยกูไปก่อนเด้อ สวดสวดพี่น้องสวดสวดโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้ก็ได้เป็นกระเทย จะมันข่อยสวงทักซะ พี่น้องเอ้ย